สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับวันศุกร์ที่ 20 ธันวาคม 9:03 น.ครับเราดูภาพรวม XAU ภาคกลางวันนะครับวันนี้เรามีอีเวนต์สำคัญตอน สองทุ่มสามสิบ นะครับแล้วก็ 4 ทุ่มนะครับเดี๋ยวถ้าตัวเลขออกไงผมอัปเดตทีละครับ ช่วงเวลาเดียวกันมี ตัวเลขที่มาจากสกุลดอลลาร์แคนาดาด้วยอาจจะมีผลอ้อมๆนะครับ มันจะมีนัยสำคัญเมื่อตัวเลขมันต่างมากๆนะครับ แต่ถ้าตัวเลขไม่ได้ต่างมากก็ให้ดูของ USD เป็นหลักนะ ทีนี้ตอนนี้เลยนะครับตัวเลขอะไรเอ่ยยังไม่มานะครับผมคิดว่าเราไปดูเทคนิคก่อน นะครับก่อนอื่นไปดูภาพเมื่อวานนิดหนึ่งนะครับเมื่อวานเนี่ย ตัวเลขตอน4 ทุ่มเนี่ยนะครับมันเป็นลบกับทองนะก็ อาจจะต้องมองว่า คนถือ sell ก็ถือมาก่อนนะครับถ้าใคร sell มาตั้งแต่เมื่อวาน นะครับถ้าเรามองว่าเรา sell เมื่อวานนะย้อนไปดูนะครับให้ sell กรอบ2625นะครับ2638นะถ้าใคร sell 25เนี่ยได้ของ ให้ถือดูตอน สองทุ่มสามสิบ นะครับปรากฏว่า ตอน สองทุ่มสามสิบ เนี่ยตัวเลขมันก็มองเป็นลบกับทองอยู่นะครับตัวเลข2030มองเป็นลบกับทองนะครับคนถือหน้า sell ถือดู3 ทุ่ม นะครับก็ปรากฏว่า3 ทุ่มมันก็ยังลงมาอยู่นะ แล้วก็ตัวเลขตอน4 ทุ่มมันก็เป็นลบกับทองอยู่มันก็จะลงมาอีกนะครับแต่ถ้าตอนนี้เมื่อเช้าเนี่ย ปรากฏว่ามันมีเด้งกลับไปบ้างใช่ไหมครับก็อาจจะเป็นลักษณะการเด้งนะทีนี้เมื่อคืนเนี่ยถ้าใคร sell มานะครับจากโซน25มันน่าจะลงมาแถวประมาณ90เนี่ยนะครับ ก็ลงมาเยี่ยมกันนะประมาณ35 USD ถ้างั้นเช้านี้เราดูนี้กันนะครับระยะสั้นก็อาจจะมีเด้งกลับไปบ้าง นะครับระยะสั้นอาจจะมีเด้งกลับไปบ้างนะครับ นะเมื่อกี้สมาชิกถามอยู่นะว่าคุณจันมี buy ทองอยู่2592นะ ก็เพิ่งน่าจะเพิ่ง buy ไปใช่ไหม ก็ที่คิดว่ามันน่าจะถึงตรงนี้นะ260409นะครับก็ลองดูแล้วกันนะท่านี้เราไปดูล่าสุดนะครับ ล่าสุดไปดูที่ MT5 นะครับXAU นะครับเมื่อกี้เด้งกลับไปบ้างเนาะ นะครับเมื่อคืนเนี่ยถ้าใคร sell มาอยู่ นะครับตอนแรกเราว่าเรามองแบบนี้นะ เรามองว่าเขาจะลงมาที่ฐานนี้ เดี๋ยวเทียบรูปไปดูก่อน อันนี้รูปเมื่อตอน ทุ่ม33ใช่ไหม มันมีอยู่2เคสนะครับเคสแรกก็คือย่อ นะครับเวลามันย่อเนี่ยมันก็จะย่อได้ถึง2592หรือ2600นะครับแต่ถ้าหลุด83นี่คือลงนะแต่อย่างเมื่อคืนคือย่อใช่ไหมแบบนี้นะ มันอาจจะมีเด้งมาทีนี้ถามว่าเด้งมากเด้งน้อยถ้าเด้งน้อยลงต่อ ถ้าเด้งมากก็มาลุ้นว่ามันจะผ่านไฮหรือเปล่านะครับทีนี้ตอนนี้เรามาดูตรงนี้กันนะครับมาดูล่าสุด นะครับก็ ภาพที่เกิดขึ้นเมื่อวานนะครับมองว่าเป็นแบบนี้ นะครับ มองว่ามันจะลงมาทางนี้ใช่ไหม นะครับ ลักษณะการลงเนี่ย มันอาจจะลงแบบนี้ครับ จุดเริ่มต้นนะ1นะ2 3 x นะครับ ไอ้ที่เด้งไปเมื่อวาน4ตรงนี้ มันไปติดโซนสำคัญพอดีติดโซนสำคัญยังไงนะครับ วัดแบบนี้ครับ ตั้งแต่ high 2แล้วก็ low 3เนี่ย สังเกตดูออกไหม ว่ามันไปติดอยู่ที่แนว Fibo สำคัญนะ 6.8% นะ แล้วก็ขายลงมา ทีนี้การฟอร์มตัวขายลงมาเนี่ย ตรงนี้มันลงเหมือนจะเป็นแนวโน้มอยู่นะครับ ถ้ากลางวันเนี่ยกลับไปยืนเหนือตรงนี้ไม่ได้นะ16เนี่ย ผมคิดว่ามันจะทิ้งอันนี้ลงมานะครับ ยิ่งเด้งน้อยๆกว่านั้นเนี่ยนะครับ ก็จะลงเลยนะครับ ทีนี้เอาถามว่าตอนนี้ถ้ามันลงเลย มันก็จะลงไปถึงไหนนะครับ อันดับแรกเนี่ยไอ้ที่กำลังเด้งเนี่ย คิดว่ามันจะเด้งได้เท่าไหร่นะครับ เราก็จะกาง Fibo นี้นะ คือ pattern มันเป็นการที่เขาลงมาแบบนี้ใช่ไหม นะครับ แล้วก็ถ้ามันคือการเด้งมันจะเคลื่อนที่แบบนี้ นะครับ ไอ้ที่ขา C เนี่ย นะครับ มันอาจจะขึ้นเป็น นะครับ ลักษณะของการที่มันขึ้นเป็นเทรนด์เล็กๆนะครับ แต่ว่ามันอาจจะไปไม่ไกลนะครับ อันนี้ผมลองกาง Fibo เช็คดูนะ ตรงนี้ 100% นะย่อลงมาเสร็จ ถ้า 100% เหมือนกันถึงแล้วนะ 03 นะครับ ไกลกว่านั้นมี 11 นะครับหรือ 17 เนี่ยนะครับ มันบางเคสเหมือนกันที่มันซื้อแรงกลับมา แต่ยังไม่ผ่าน high มันก็จะขายกดลงมานะครับ ตอนนี้มีโอกาสเป็นแบบนี้อยู่นะครับฉะนั้นเดี๋ยวผม เขียนตรงนี้ละเอียดหน่อยแล้วกันนะ ใน time frame 30 นาทีเนี่ยมันจะดูยากหน่อย ก็แนะนำว่าไปดูสัก 15 นาทีนะ 15 นาทีก็จะชัดกว่านะถ้างั้นก็ประมาณนี้ 15 นาทีนะครับ ไอ้ที่เรามองว่ามัน น่าจะเด้งได้บ้างก็คือตรงนี้ นะครับ แล้วก็ swing high swing low ก่อนหน้า เราอาจจะกาง Fibo อยู่นะครับ แล้วก็ดูว่าถ้าเป็นแนวเด้งตาม สัดส่วนฟิโบนัชชีสำคัญก็คือ 6.8% เนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับ ถ้ายิ่งไม่ผ่านตรงนี้ก็มองว่ามัน ก็จะเป็นเด้งเพื่อจะลงต่อนะครับ ถ้ามุมมองเราไม่ผิดนะ ตรงนี้เป็นแนวโน้มนะครับ การที่ลงเป็นแนวโน้มเนี่ย โอกาสที่ชุดต่อมาเนี่ยนะดูออกไหม จากตรงนี้มานี่มันเป็นแนวโน้มนะ หรือว่าเป็นเทรนด์ ผมย่อตัวทีแล้วกันนะ แต่ถ้าตรงนี้เป็นเทรนด์ฝั่งนี้มันน่าจะเป็นชุด correction correction มันน่าจะเคลื่อนที่เป็น A B C แบบนี้ นะครับ A B C นะ ซึ่งโดยส่วนใหญ่มันจะไม่ new high พอไม่ new high เนี่ย มันก็จะขายลงมาอีกนะครับ ฉะนั้นคนที่ติด buy อยู่ในกรอบพวกนี้ นะครับ ในตำแหน่งที่กำลังจะพูดถึงเนี่ย ถ้าเราติดอยู่ เอาชัวร์ก็คือผมว่าลดชนะก่อนนะครับ มันจะขึ้นต่อก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวค่อยหาตำแหน่งเข้าใหม่ แต่กรณีที่มันไม่ไปต่อเนี่ย มันจะลงลึก นะครับ เราอาจจะต้องโดนลากกลับมาอีก นะครับ แต่ว่าถ้าใคร buy มาจากโซน 92 เนี่ย ลองถือดูก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็กันทุนไว้หน่อยนะครับ เพราะว่า ถ้าแนวโน้มมันยังไม่ได้เปลี่ยน เดี๋ยวมันจะกลับลงมาอีก อันนี้12นะหรือ18ถ้าไกลหน่อยนะ ฐานที่ฐานนี่ยังเป็นการเด้งอยู่ นะครับถ้าเด้งน้อยๆเดี๋ยวลงอีก นะครับกรณีลงอีก นะครับเราจะอาจจะเทียบจากภาพใหญ่ครับ แล้วก็วางชุดที่เด้งก่อนหน้า คือถ้าดูตามอาการนะครับเดี๋ยวกลับ ข้างล่างดูหน่อยนะ คือถ้าลงตามแพทเทิร์นตรงนี้ อาจจะลงมาถึง72หรือ60นะ อันนั้นก็มุมมองก็ยังไม่ได้เปลี่ยนมากนะในภาพใหญ่ นะครับในภาพรองเด้งถึงทุนลดนะก่อน นะครับถ้าเขาลงจริงๆนะครับเมื่อกี้บอกว่ามี25เนาะ70นะครับหรือ65เผื่อหน่อยไว้หน่อยแล้วกัน อันนี้เป็น XAU นะครับ Time Frame M15 นะครับแล้วเรามีขาวนะ ขาวแดง นะครับ สองทุ่ม 30นะครับในช่วงนึงเป็น 22:00 นะครับอันนี้ก็ยังมองเป็นเด้งนะ ทีนี้กรณีที่ฟิโบนัชชีมันซ้อนกันเยอะๆนะครับอาจจะ เอาบางชุดออก ผมจะเอาชุดนี้ออกนะ พอดูออกไหม นะครับกรณีที่ฟิโบนัชชีมันซ้อนกับที่เราไฮไลท์อยู่นะครับ อาจจะเลื่อนแบบนี้ได้ นะครับไอ ระยะเขาไม่ได้เปลี่ยนนะครับระยะอะไรก็ไม่ได้เปลี่ยนนะแค่เราขยับตำแหน่งเฉยๆได้ นะครับแล้วก็แนวโน้มมันจะเปลี่ยนเมื่อกลับไปยืนเหนือตรงนี้นะ2625นะครับเดี๋ยวถ้ามุมมองอะไรเปลี่ยนผม อัปเดตภายหลังนะครับแต่ตอนนี้ก็ มองว่า มีโอกาสนะครับเป็นเด้งเพื่อจะลงต่อนะ นี่นะเดี๋ยวผม แคปหน้าจอไปแล้วมันไม่ติด เดี๋ยวใหม่นะ แสดงว่ามันต้องเขียน ให้สูงกว่าขอบนี้นะ ถ้าลงต่อนะครับ25 70 65นะครับแล้วก็อันนี้ลบออก นะครับเดี๋ยวลองแคปใหม่นะ นะครับรูปก่อนหน้าที่ส่งไปก็เหมือนกันน่าจะหลุดเหมือนกันฮะ งั้น delete ไปซะ นะครับXAU นะครับ คนติดบาย นะครับเด้งถึงทุนนะครับลดสนะนะ คาดว่านะครับในวัน มีโอกาสนะครับ ไม่ผ่าน2612ถึง18นะครับ คนจะเซลเพิ่ม ใกล้ๆนะ2618นะครับพอเซลได้ นะครับ stop loss ที่ไหน นะครับเลย27นะครับ2627นะครับ TP นะถ้าลงให้นะครับ TP ก็คือต่ำกว่า low ของเมื่อวาน2584นะครับมาทาง257065หรือลึกกว่า นะครับถือดู20 30 นนะ ครับถ้ามุมมองเปลี่ยนอัปเดตทีละชั่วโมงนะครับ อัปเดตภายหลังแล้วกันนะเวลาแนวโน้มเปลี่ยนบางทีมันอาจจะเปลี่ยนเร็วผมอัปเดตตอนเห็นแล้วกันนะ ถ้ามุมมองเปลี่ยนอัปเดตทีนะครับ นะครับคนติดสนะนะครับ นะครับคือถ้าติดสนะเนี่ยพิมพ์ไม่หน่อยแล้วกันถ้าช่วยดูได้ก็จะช่วยให้ดูให้นะเพราะว่า รู้ว่าติดตรงไหนเนี่ยพอจะบอกอะไรได้บ้างนะครับแต่ถ้าไม่รู้เลยก็มาถามมาตอนที่มันวิ่งไปไกลเนี่ยอันนี้ผมก็ช่วยอะไรไม่ได้ นะครับไอเดียของ XAU นะภาคกลางวันนะเดี๋ยวคู่อื่นผมอัปเดตในกลุ่มแล้วกันนะเพราะว่าเดี๋ยวคลิปจะยาวไปนะครับ ไอที่ตอบไปแล้วนะครับสำหรับตัว BTC นะครับ BTC เมื่อเช้าเนาะแล้วก็ตัว Oil นะครับเดี๋ยวผู้อื่นก็ถ้าถืออยู่ก็ พิมพ์ไว้ได้นะครับสำหรับคนที่เทรด UJ นะ คนที่บายไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมว่าถือได้นะ นะครับ อาจจะมีย่อบ้างนะครับ แต่ว่าก็ดูแนวโน้มมันยังเป็นขึ้นอยู่ เพราะว่าอะไรฮะ เพราะว่าดอลลาร์มันยังดูแข็งค่านะ เห็นไหมดอลลาร์ยังพุ่งอยู่ นะครับ คนที่วางแผนถอนเงินเนี่ยนะครับ ก็ rate มันค่อนข้างจะพอได้แล้วนะ ถ้าเทียบกับสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ถ้าเทียบกับก่อนหน้าโน้นเนี่ยนะครับ มันเคยลงไป32นะ แล้วก็ยกลงมา33กว่าเนี่ย ตอนนี้วิ่งมาโซน34กว่าแล้วนะครับ อาจจะไปไกลกว่านั้นก็ได้นะก่อนปีใหม่ แต่ว่า เอาที่เรา ถ้าเราจำเป็นต้องถอนจริงเนี่ยก็ให้มันตอนที่เขาวิ่งขึ้นแล้วกันนะ เวลาเราจะฝากก็ฝากตอนที่เขาพักเลย อย่างนี้เราจะได้เปรียบนะ ถ้างั้นก็ประมาณนี้นะครับ ไอเดียของ XAU นะครับ ภาคกลางวัน สวัสดีครับ